หากำลังออกทุกคนเด้ กำลังเป็นกระจูม กำลังดินแตะเลย หากำลังดินแตะออกทุกคน นี่ละดอก นี่ กำลังงามเลย มีกระจูมอยู่ กำลังงามเลย บ่อนนี้ยังเป็นกระจูมทุกคนเด้ ตาบบานเฒ่าทุกคนเลย เฒ่าแล้ว เห็ดตาบซ่าน้อยๆ มันแต่ขี้คร้านเก็บเลย ถือว่าเฒ่า ถือว่าเปื่อยหมดเลยอะ ขาวๆ อยู่ แล้วก็ไม่หลายไปเลยนะ หมุนเฒ่ามานะ ได้หน่อยนึงทุกคน หอมเด้ หอมเด้ พดบ่ลับลับ สบายดียามเช้าๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะ ปัดว่าสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่าอีกแล้วทุกคนเอ้ย ไปมื้อนี้ก็ว่าสิไปหาเห็ดตาบหรือเห็ดปวกเอ้ยทุกคนเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าว่าเห็ดออกอีกแล้วนะ สะปัดกะบ่ฮู้ว่ามันสิออก มันออกหรือบ่ออกนะ เพราะว่าสะปัดกะนอนตะไห้ทุกคนเอ้ย หากะหามามื้อนี้ หามาผัดเขาเจ้าว่าเห็ดตาบออก สะปัดกะลอง ว่าสิไปลองหาลองเบิ่งทุกคนเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่นะ เดี๋ยวไปลุ้นนำเดียวพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิได้หรือมันสิออกบ่นะ มามื้อนี้ก็มาผู้เดียวทุกคนเอ้ย น้องที่ปอเพิ่นก็อยู่นำพ่อเพิ่น เพิ่นก็ให้มานำ สะปัดเดียวมาทุกคนเอ้ย หน้าเขาเจ้างามงาม หน้าสะปัดจะน้ำท่วมหมดเลย ไม่ไปออกมาเมื่อคืนนี้นะ พักผ่อนก่อนมื้อนึง เราไปหาเห็ดอยู่ว่ามันสิได้หรือบ่นะ เดี๋ยวสะปัดสิลองไปหามาเบิ่ง มันสิออกบ่ อยู่บ้านเวงเขาเจ้าได้เป็นกระจูมอยู่ทุกคนเอ้ย อยู่พี้บ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่นะ เขาเจ้าไปหาก็มีแต่ดอกบานๆ ทุกคนเอ้ย เห็ดตาบนะ สะปัดก็ยังไม่ได้กินได้เท่านี้มันออกนะ นอนแต่หน้าพุ้น นอนแต่ไห้พุ้นนะ เห็ดตาบอยู่แต่ไห้ยังมีออก ต้องไปหามันก่อนว่ามันสิมีบ่นะ เอา เฮามาฮอดป่าแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิลองหาแล้วเบิ่งก่อนว่ามันสิออกบ่นะ เขาเจ้าจะได้ ว่าเป็นกระจูมอยู่ ເຂົ້າມາປ່າແລ້ວກໍຍຸງວີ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 ໂລດ. ຫາກຳລັງອອກທຸກຄົນເອີຍ ກຳລັງເປັນກະຈູມ. ຍຸງໂຄດຫຼາຍເລີຍ. ນີ້ເຮົາຫາເລາະມັນກ່ອນທຸກຄົນ ໝູ່ໃຫຍ່ເຕີບນະ. ນີ້ກໍສອງດອກນ້ອຍ ມານີ້ ນີ້ກະຫາກໍໄດ້ເປັນກະຈູມນ້ອຍທຸກຄົນເອີຍນະ ຫາກໍໄດ້ເປັນກະຈູມ ຫາເລາະມັນກ່ອນ. ເຮົາຈະນ້ອຍອັນນີ້ນະ. ສະປັດມາແລ້ວທຸກຄົນ ມັນຫາກຳລັງນ້ອຍ ແຖວຫົວໂພນນີ້ນະ. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ ນີ້ ກຳລັງດິນແຕະເລີຍ. ຫາກຳລັງດິນແຕະເນາະທຸກຄົນ. ມື້ອື່ນເຊົ້າທຸກຄົນ.
ມື້ອື່ນເຊົ້າຈັ່ງມາເອົານະ ເພາະວ່າມັນດອກນ້ອຍໂພດ. ເລາະມານີ້ກໍໄກທຸກຄົນເອີຍ ໝານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ສະປັດໝານເຫັດຕາບ ໝານເຫັດຕາບໄປແລ້ວ ແຕ່ໝູ່ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ໝູ່ຈະບານໆນະ. ໝູ່ກໍມີໃຫຍ່ໝົດແລ້ວດອກ. ນີ້ໆ ກຳລັງງາມເລີຍ ມີກະຈຸ່ມຢູ່ ກຳລັງງາມເລີຍ. ບ່ອນນີ້ຍັງມີກະຈຸ່ມທຸກຄົນເດ້. ດຽວສະປັດຊິໄດ້ເອົາກ່ອນນະ. ໝານກະແບບ ມີໄດ້ໝານໝູ່ໃຫຍ່ທຸກຄົນເດ້. ເຫັດຕາບສັດນ້ອຍໆນີ້ ແຕ່ມັນຈະເໝັນ ຄັນມັນອອກຕາມເຫຼົ່າໆ. ເນົ່າລະ. ຫອມໆ ຊິກາຍມາ. ແດດກະກາກາທຸກຄົນເອີຍ.
แดดฮ้อนละ มานี่ก็สวายแล้วทุกคน มื้อนี้นะ สปัดมาหามื้อนี้สวายแล้ว จะได้มาฮอดป่ามัน หาอยู่แคมบ้านนี่ทุกคนเลย สปัดไปหาเห็ดตาบ ยังได้ไปหาไก่นะ หาแต่แคมบ้านนี่ เอาแล้วละกัน สปัดหาตามดงนี่ไม่ได้ สปัดมาหาตามอันนี้ เหล่าอ่อนนะทุกคน เห็ดซีน เอาก่อน อ้าว ออกหมด เห็ดซีน เห็ดเผือกเอานะ ออกตามเหล่าตามหัวโพน เห็ดนี่ออกนะ ปัดหมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว แต่เฒ่าแล้วทุกคนนะ มันบานมันเฒ่าแล้ว เสียดายเด้ ป้า หมู่บักใหญ่หนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ จุ่มนี้กะ อันนะ จุ่มนั้นกะ ป้า ปัดมาพ้อหมู่ใหญ่ผาเฒ่าบ่แล้วทุกคนเอ้ย เห็ดตาบนะ พุ่นนะ เอาไม่ได้เลย ป้าดติโต ป้า พุ่นนะ ปาด ปาด ปาดเลย ขาวสลานอยู่ นี่จุ่มนี้กะ เอาบ่ได้เลย มันมาพ้อหมู่ใหญ่ก็เฒ่าหมด เห็ดตาบนั้นทุกคน เสียดายเด้ เสียดายเด้ เฒ่ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดตาบสปัดเห็นก็ ไม่มาพ้อผัดเฒ่ามาละ มันจะกินได้บ่เนี่ย นี่ ว้า บัดพ้อหมู่ใหญ่ๆ บัดเฒ่าหมด เห็ดนะ นี่นะ จุ่มนี้กะ ว้า เสียดายเด้ เฒ่าหมดละ จุ่มนี้กะ เฒ่าเปื่อยหมดแล้ว มาสปัดหมานแล้วพัด อันนี้ยังแข็งอยู่เลย ดอกดำๆ ทุกคน แต่แข็งนะ หอมขนาด เสียดายเด้ เอาจุ่มนี้ก่อน มันจนว่าเปื่อยหมด เอาไม่ได้เลย เห็ดตาบนะ จุ่มนะก็จุ่มแถวพู้น เอาไม่ได้เลย เสียดายเด้ มันมาพอ หาเห็ดตาบกะพอแล้วกะเฒ่าหมดทุกคนเอ้ย เสียดาย หมู่ใหญ่มา หาเห็ดตาบได้สองสามหมู่ เจอหมู่ใหญ่แบบเฒ่าสิ หานะ หนามพูด หาเลาะพุ้นละ เลาะ ถือเกิบอันนี้มาแล้วหนามขูดเจ็บเด้ ตาบก็บ่มี เห็นอยู่เห็ดตาบแต่มันหมู่น้อยทุกคนเอ้ย ปาได้เห็ดตาบสามหมู่เลย แต่มันมีแต่ดอกหมู่น้อยๆ นะ เดี๋ยวสะปัดสิเลาะหาแถวนี้ไม่ได้แล้วก็เมือทุกคนเอ้ย โอ้ เมือเลยนะ โอ้ย ป้า โตไก่ป่า โต ตกใจหมดทุกคนเอ้ย โต ตกใจหมด ไก่ป่าทุกคนเอ้ย หัวใจสะปัดเต้นตุ๊บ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 เลย คิดว่าไปเลยได้ โอ้ อันนี้มันนอนซะ อันนี้อยู่นี่ทุกคน ไก่นะ ไก่ผู้ไง ไก่ผู้ ไก่แม่ ไงนะ ป้า มานี่ก็พ้อเห็ดอีกแล้วทุกคนเอ้ย แต่เสียดายเฒ่าเมืออีกแล้ว ถือว่าเฒ่า ถือว่าเปื่อยหมดเลยอะ ขาวๆ อยู่ ເຖົ້າ ຕາບບານເຖົ້າທຸກຄົນເອີຍ ເຖົ້າລະ. ເຫັດຕາບສັ້ນນ້ອຍໆ ບໍ່ແຕ່ຂີ້ຄ້ານເກັບເດ້. ເກັບເຫັດ ເຖົ້າມາລະ ເຖົ້າມາເປີດມາລະ. ນີ້ກໍຈຸ່ມນ້ອຍກໍເອົາ. ນ້ອຍ ນ້ອຍ ແຕ່ມັນນ້ອຍ. ອອກມາແຕ່ຫາເຫັດກະອອກມາແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າຫາເຫັດກະບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເອີຍ ໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ແດດກະແດດແທ້ແດດວ່າມື້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ວ່າແດດແລ້ວກະ ເຫັດຕາບສະປັດກະໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ດຽວເຮົາຊິມາຢ້ຽມຕາເຮີນນະທຸກຄົນ ເພາະວ່ານີ້ກະສະປັດກະອອກມາແລ້ວນະ. ດຽວຊິໄດ້ເມືອຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກັນທຸກຄົນເອີຍ. ວັນນີ້ກະທ່ຽງກວ່າໆແຫຼະ ນີ້ຮອດບ່າຍໂມງລະ. ສະປັດກະຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳ ຢາກກິນນ້ຳແຫ້ງທຸກຄົນ ເພາະວ່າແດດແນ່ມື້ນີ້ນະ. ສະປັດຊິໄດ້ເມືອກ່ອນ. ເອົາທຸກຄົນ ສະປັດກະມາຮອດເຮືອນແລ້ວນະ. ດຽວເຮົາໄປຫາຢູ່ກິນກັນທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ເຫັດເຮົາກະທຸກຄົນ ກະມັນກະໄມ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດນະ. ດຽວເຮົາມາເທາະກ່ອນ ເທາະແກງນະທຸກຄົນ. ເຫັດເຮົາກະໄມ່ຫຼາຍປານໃດນະ ມັນເຖົ້າໝົດລະ. ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ມັນກະ ມັນໜາວທ້ອງຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ເຫັດສະປັດກະ ດຽວໄປຂູດຕີນກ່ອນນະ. ເມື່ອຍ.
ມາຮອດກະຈົນຈະທ່ຽງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ສະປັດກະຫິວເຂົ້າແລ້ວ. ເຫັດກະມັນອອກຫຼາຍຢູ່ທຸກຄົນ ແຕ່ໝູ່ເລີກກະໝູ່ໃຫຍ່ຢູ່ເຫັດ ແຕ່ມັນເຖົ້າ ມັນເນົ່າໝົດແລ້ວເຫັດນະ ອອກໄດ້ 2-3 ວັນນັ້ນແຫຼະ. ໝູ່ນີ້ກະດອກໃຫຍ່ໆທັງໝົດ ແຕ່ມັນເຖົ້າ ມັນບໍ່ກະຫຼາຍ ມັນໂດນໄດ້ໝູ່ອັນດອກໃຫຍ່ໆ ເສຍດາຍຮະ. ໝູ່ທຳອິດນີ້ເຊີ ກະລາໄປກະຈູມນ້ອຍ. ແລ້ວເປັນກະຈູມນ້ອຍໆ ກະລະວິນແຕະກໍມີທຸກຄົນເລີຍ ບາງໝູ່ກໍເຖົ້າ ຈູມນີ້ກໍດີແກ່. ມັນຊາດດອກນ້ອຍທຸກຄົນ ເຫັດຕາບອັນນີ້ນະ. ດຽວມັນແດດອີກ 2-3 ມື້ ສະປັດວ່າຢູ່ບ້ານສະປັດເພິ່ນນະ ແຕ່ລະອອກຫຼາຍທຸກຄົນ. ອັນນີ້ມັນຫາກະແດດນະ ຝົນກໍຕົກຕົກ. ທາງບ້ານເວງເສຍ ເຂົາເຈົ້າໄດ້ກິນເປັນກະຈູມງາມນະ ສະປັດເຫັນ. ທາງບ້ານສະປັດ ທາງບ້ານນາຍອນເພິ່ນທັນອອກທຸກຄົນເລີຍ. ມັນອອກກະປານນ້ອຍໆ ສັກນ້ອຍໆ ເຫັດນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກະສະປັດກະຂູດຕີນມັນຮຽບຮ້ອຍນະທຸກຄົນເດີ. ສະປັດອັນຂູດຕີນຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ດຽວສະປັດຊິມາລ້າງແກງກ່ອນ ໃຫ້ຫຼາຍເຕີບນະ. ສະປັດຊິມາລ້າງນະ.
ມືເຫັນເນາະ
ທຸກຄົນ ນີ້ສະປັດລ້າງຮອບທີສອງແລ້ວນະ ລ້າງສອງນ້ຳພໍທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ວ່າຮອບທຳອິດນະ ສະປັດອັນລ້າງອັນລູບຂີ້ດິນອອກໝົດລະ. ລ້າງທີສອງກໍລ້າງພໍຕາມນັ້ນທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າຫິວເຂົ້າແລ້ວນະ.
ດຽວເຮົາມາລ້າງເນາະ ມາລ້າງກັບໃບແມງລັກກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ໃບຕູ້ກ່ອນ ຕົວຫຼາຍໆ ມັນຈັ່ງແຊບ. ດຽວສະປັດຊິຕຳໝາກຂິດເລີຍນະ ຕຳໝາກຂິດ ໃສ່ເກືອແປ້ງນົວ ປຸງເຄື່ອງທີດຽວເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າຫິວເຂົ້າແລ້ວລະ ສວາຍລະ. ມາຕຳໝາກຂິດກ່ອນທຸກຄົນ ອີກເພີ່ມນະ. ປຸງເຄື່ອງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ໃສ່ແປ້ງນົວ ໃສ່ເກືອ ແລ້ວຄ້າງກັນເລີຍນະ ຫິວເຂົ້າລະ. ໃສ່ປາແດກເລີຍ ປາແດກນີ້ຄືເທົ່ານ້ຳມັນນົວແຮງທຸກຄົນເອີຍ. ໃສ່ເບິ່ງຊ້ອນຊາໜຶ່ງ. ດຽວສະປັດກະຊິໄດ້ຄ້າງໝໍ້ໄວ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວສະປັດຊິໄດ້ລົງອາບນ້ຳ ເພາະວ່າຮ້ອນແຮງ ຮ້ອນຂະໜາດ. ພົດແລ້ວທຸກຄົນ ເດືອດປັບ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 ແລ້ວ. ຫອມເດ້ ຫອມເດ້ ພົດປັບປັບ. ຕໍ່ ດຽວມາຊິມແກງເບິ່ງທຸກຄົນເອີຍ. ສຸກແລ້ວນະ.
ແຊບ ເພິ່ງໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງກະແຊບ. ດຽວສະປັດຊິໄດ້ປົງໝໍ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າສຸກແລ້ວແຫຼະ ຫິວເຂົ້າແຮງລະ. ບາຍ. ເດີ ແກງກ່ອນ. ເນ້ນໆເລີຍ. ນີ້ສຸກຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ຜັກເນັ້ນໆທຸກຄົນ. ມາ ມາກິນເຂົ້ານຳດີໄດ້ໄໝນະ? ເປັນກະຈູນເລີຍ ສອງກະຈູນເລີຍທຸກຄົນ. ຄຳສຸດທ້າຍ. ຕົ້ມກໍໄປໄດ້ເປດເລີຍທຸກຄົນເລີຍ ມີແຕ່ມາຍ່າ. ມາ ມາກິນເຂົ້ານຳດຽວ. ແກງເຫັດຕາບ ອັນນີ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງໄດ້ແກງນີ້ ກໍແກງຫວານ ກິນເຂົ້າແຫ້ງເຫື່ອແຊບເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ວ້າວ ຄຳໃຫຍ່ໆທຸກຄົນ ທັງສອງ ມັນເປັນຜູ້ດຽວຂຶ້ນນະ.
ອັນປ້ອນນີ້ເນາະ
ກໍແຊບ. ເອົາທຸກຄົນ ສະປັດກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກະອີ່ມແລ້ວນະ. ດຽວຄລິບນີ້ ວິດີໂອນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະປັດກໍຊິໄດ້ໄປຫາອາບນ້ຳກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ກໍວ່າຊິຄ້າງໝໍ້ແລ້ວ ຊິລົງໄປອາບນ້ຳ ມັນຮ້ອນທຸກຄົນເອີຍ. ເພາະວ່າມາແລ້ວກໍຮ້ອນ ເຮີແຕ່ເຮີແຕ່ ແດດມັນຮ້ອນນະ. ສະປັດກໍຄລິບນີ້ ວິດີໂອນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຄລິບໜ້າ ວິດີໂອໜ້າກໍພົບກັບສະປັດໃໝ່. ກ່ອນຊິໄປກະ ສະປັດກໍຂໍຂອບໃຈ FC ເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລ້ວກະຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຄລິບຂອງສະປັດເນາະ ສະປັດ ແລະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສະປັດຕະຫຼອດມານະ. ດຽວໄປກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ດຽວຊິໄປປິດ.